สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
พบกับพวกเราวง Zlave ครับกับผมมะตูมนักร้องนำฮะ
ผมแซนมือกลองครับผม
ครับผมในรายการ Can We Just Talk
มาคุยกันหน่อยส
สิี
อ่าวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรดี
เป็นบุคคลคนหนึ่งที่ไม่ใช่สมาชิกสี่คนในวงนะ
อือฮึ
แต่เป็นเบื้องหลังทั้งหมดของวง Zlave เลยคือพี่บาสครับพี่บาสวัชระวุฒิประดิษฐ์นะฮะหรือพี่แว่น <laughs> พี่แว่นไม่เอา
ชอบเรียกนะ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 
เออ นะนะ เออหลายๆคนจะเห็นในเพจนะบางทีเราทำเพลงกันอยู่อย่างเงี้ยก็จะเห็นแบบพี่บาสอยู่
กำลัง mixing กับ mastering อยู่
ใช่
อ่า
คือเราจะทำมาในส่วนหนึ่งถึงขึ้นโครงเพลงจนเกือบ
อืม
final ละแล้วก็พี่บาสก็เป็นคนเคาะเอ้ยถ้าไม่ดีก็กลับไปแก้นะไปแก้ในส่วนนี้ก็มาทำความรู้จักกับพี่บาสกันก่อนเลยดีกว่าพี่บาสเนี่ยเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งของตูมนะ
อืม อ่าฮะ
ที่มหาลัยก็คือรู้จักกันตั้งแต่ตูมเข้าปีหนึ่งแหละตอนนั้นพี่บาสเป็นประธานชมรมดนตรีสากลแล้วตูมก็สมัครเข้าชมรมเนี่ยคือตอนแรกคิดแบบไอ้แว่นนี่แม่งโคตรขี้โม้อะ
อืม <laughs>
ในใจนะแบบแม่งขี้โม้อะคือเหมือนแม่งมาขายฝันอะอารมณ์แบบขายตรงอะ
อ่า อ๋อ
เอ้ยคุณจะนู่นนั่นนี่คือถ้าน้องเข้าชมรมพี่น้องก็จะได้นู่นนั่นนี่คือแบบแม่งขี้โม้ชิบหาย <laughs> แต่คือด้วยความโม้ของแกที่เรารู้สึกนะคือแกเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยเก่งก็ได้ในการเชิญชวนอะไรเงี้ยคือเหมือนเหมือนขายฝันก็แบบเออก็ลองดูก็ได้วะแต่คือแกทำได้อะ
อ่า อืมอืม อ่า
พอได้อยู่กับแกนานๆรู้สึกแบบเฮ้ย skill ปากกับฝีมือแกสัมพันธ์กันเนี่ยคือไม่ได้แบบว่าดีแต่ปากนะ
อ่าทำได้อย่างที่พูด
คือ ใช่คือครั้งแรกเลยที่แบบวง Zlave รู้จักแกเนี่ยก็คือเราอยู่กันห้าคนนะกับสมาชิกเก่าของเราเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
ซ้อมดนตรีกันคือซ้อมแบบว่าเก็บเพลงตลาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปไว้เผื่อออกงานเนี้ยคือแกก็มาเปิดห้องซ้อมอ่ะสิ่งแรกที่แกทำเลยคือแกกระโดดเข้ามาในห้องซ้อมเลยพวกมึงหยุดเล่นให้หมดจำได้ไหม
จำได้
กูขอเพลงหนึ่งเลยที่พวกมึงเล่นแล้วมันเป็นเพลงที่สุดอ่ะใช้คำว่าเป็นเพลงที่สุดด้วยนะเราคิดในใจแบบเกินไปปะวะ
จำได้เลยแกให้เริ่มจากสี่คอร์ดวน
อ่า
กลองก็ตี groove แบบตึบโป๊ะตึบตึบ
อืม
วนไปเป็นการฝึก balance วงแกสอนเรื่องแรกคือฝึก
ใช่
balance วงกลองได้ยินกีตาร์ไหมได้ยินเบสไหมได้ยินร้องไหมกีตาร์ดังไปบอกให้กีตาร์เบา
ใช่
อะไรอย่างนี้ก็จะเหมือนแบบ
ใช่
balance ทุกคนต้องได้ยินกัน
พี่บาสเขาเข้ามาเหมือนยื่นข้อเสนอแรกให้วงเราเลยถามว่าจุดประสงค์การเล่นดนตรีคืออะไรเราก็บอกเฮ้ยทำเพลงพี่โอเคถ้าทำเพลงคือเราจะทำเพลงด้วยกันแต่อยากจะเล่นร้านเนี่ยก็จะได้ไปฝึกอีกแบบหนึ่ง
อืม ใช่ไม่เหมือนกันอืม
ตูมก็เลยตัดสินใจว่าเออพี่บาสตอนนั้นเขาสอนร้องเพลงด้วยตูมก็เลย
อืม ฝากตัวเป็นศิษย์
ฝากตัวเป็นศิษย์
อ่าเป็นพดาวันของจานบาส
ก็ ของจันบาสนะเริ่มแบบสนิทกับพี่บาสมากขึ้นแล้วก็เลยทำเพลงกับเรามากขึ้น
อืม
อย่างเพลงโคเลค่าเนี่ยที่ตุมแต่งก็เป็นผลงานหนึ่งที่แบบพี่บาสช่วยเคาะตอนแรกเลยเราก็เริ่มมีเพลงที่แซนแต่งที่พี่บาสแต่งอย่างพูดถึงผลงานที่พี่บาสมีส่วนร่วมกับวงตอนนี้มีเพลงคนดีที่พี่บาสเขาแต่งมาตั้งนานละแกก็มีอีกเพลงหนึ่งที่แกแต่งให้วงเราก็มีเพลงบอกรักเบาๆ
บอกรักเบาๆฟังครั้งแรกนี่รู้สึกประทับใจมาก
รู้สึกเพลงนี้มันหนักนะของของ ใช่
เพลงไม่ได้มีความซับซ้อนเนื้อหาเข้าใจง่ายใช้คำง่ายๆ
ก็ พี่บาสก็เออเริ่มมาสร้างสรรค์ผลงานกับเราจนกระทั่งแบบว่าเพลงวงเรามีการแยกย้ายแต่ส่วนตัวตูมตูมยังอยู่ที่พี่บาสก็หยุดพับทำเพลงไปยาวมากจนตูมเรียนจบนะ
แต่ลึกซึ้ง อืม
ได้มาคุยกับพี่บาสใหม่ตอนที่เราเริ่มรวมวงว่าเฮ้ยเราอยากทำเพลงนะพี่บาสก็โอเคก็ช่วยเหลือเหมือนเดิมให้เรามาได้ทำเพลงถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีพี่บาสเนี่ย
ก็คงไม่มี Zlave ในวันนี้
โอ้โหแน่นอนเลยเขาพูดดูดีอ่ะอ่า จะบอกว่าแบบเป็นผู้มีพระคุณมากเลยกับกับวงเรา
ก็คือเขาพี่บาสจะสอนอะไรหลาย ๆ อย่าง
ใช่
ไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีอาจจะเป็นเรื่องของการให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตด้วย
ใช่บางทีเราใช้ชีวิตแบบซับซ้อนนะแกก็มาช่วยแบบเหมือนคลายปมให้แกถือว่าเป็นคนเก่งนะผลงานที่แกมีณตอนนี้ก็มีผลงานที่แกเคยทำเป็นในในนามศิลปินละกัน
อ่ะมีอะไรบ้าง
ที่เป็นมือกีตาร์อ่ะผลงานส่วนตัวอันนี้คือแกทำกันเองกับวงที่แกเล่นกลางคืนด้วยในยุคนั้นก็ชื่อวง Classroom แล้วก็ผลงานต่อไปพี่บาสก็ทำอยู่ใน Moody Sound เป็น Sound Engineer Mix Mastering รับงานไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณาเพลงเขียนสกอร์เพลงแต่งเพลงอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเพลงเนี่ยอันนี้คือพี่บาสเขารับทำหมดเลย
อ่าฮะ วูดดี้ซาวนี่คือใคร
เพจเกี่ยวกับว่ารับทำงานด้านดนตรีทั้งหมดเลยอนาคตเนี่ย
อืม
Zlave แล้วก็ยังทำเพลงต่อไปเรื่อยๆก็คือพี่บาสก็ยังอยู่กับพวกเราเนี่ยเป็นทั้งผู้จัดการวงโปรดิวเซอร์
อืม
sound en <laughs> คือเบื้องหลังทั้งหมดคือพี่บาสแกรับหมดเลยแล้วเราก็แต่งเพลงร่วมกันคือพี่บาสก็ช่วยแต่ง
Everything is bad <laughs>
ใช่ก็จะเห็นพี่บาสอะเป็นส่วนหนึ่งของวงเราด้วยซ้ำคือเราตั้งใจทำมากมันต้องมีการกลั่นกรองคือเราจะไม่ปล่อยผลงานที่ไม่ดีออกไป
อืม
เราจะพยายามพัฒนางานขึ้นเรื่อยๆแต่พูดถึงนะคือตอนนี้เราก็ไม่ได้เจอพี่บาสแบบนานพอสมควรนะโทรหาสักหน่อยดีกว่า
อ่า อ่าลองนะ
ไม่ได้เจอกันนานละอ่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่
เออว่าไง
สบายดีป่ะพี่
สบายดีทำไม
โคตรคิดถึงพี่เลยอ่ะ
อะไรวะ เนี่ย
ก็คิดถึงพี่แบบอยากรู้ว่าแบบเป็นไงบ้างพี่สบายดีไหม
สบายดีหรือเปล่า
มึงอยู่กับใครเนี่ย
อ่า ผมอยู่กับแซนสองคนครับพี่
เหรอ
ใช่
ไม่พี่ต้องเนอร์
มึงโทรมาดักควายปะเนี่ยมึงมึงโทรมาดักควายปะเนี่ย
เฮ้ยอยากพี่คือผลงานเพลงของเราปล่อยออกไปพี่รู้สึกไงบ้างอะพี่ตั้งแต่เพลงแรกเลยอะ
ตั้งแต่เพลงแรกเลยรู้สึกโอเคได้ทำสักที เพลงแรก
เพลงที่สองอะพี่รู้สึกไงบ้าง
เพลงที่สองกูไม่ชอบ แต่ว่าก็น่าจะดี
<laughs> น่าจะดีแล้วเพลงบอกเราเบาๆพี่
เอ้ยแบบว่าเรากูชอบ
ชอบใช่ไหมเอาเพลงคนไร้ค่าพี่
ชอบ คนไร้ค่าก็เหมือนจะชอบแล้วล่ะ เหมือนจะชอบแล้วแต่ตอนแรกไม่โคตรเกลียดเลย
เกลียดคอร์ด
<laughs> ครับคิดถึงพี่มากเลยแบบโทรหาพี่บาสสักหน่อยดีกว่า
นี่อะไร คือมึงแปลกมากนะเนี่ยมึงแปลกมากเลยนะ
แปลกไงพี่ผมก็เหมือนเดิมผมก็เป็นน้องพี่เหมือนเดิม
ไม่มี ไม่มีไม่มีแปลกๆพี่
คำพูดมึงโคตรสคริปต์เลยอ่ะ
ตอนเนี้ยพวกผมอะถ่ายรายการอยู่แล้วคิดถึงพี่ไงก็เลยโทรหาพี่กลางรายการเลยไง
นี่ไงกูว่าแล้ว ว่าแล้วว่ากูต้องโดนดักควายอะไรสักอย่าง
พี่อยากจะฝากอะไรถึงครับฟังบ้างอ่าว่า
อ๋อ
อืม
อยากฝากอะไร
หลังจากที่เราปล่อยเพลงไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อยากฝากผลงานของวงนี้ไว้นะครับแล้วก็จะมีเพลงดีๆให้ฟังเยอะแล้วก็แนวเพลงที่เราพยายามที่จะคิดใหม่ทำใหม่หรือสิ่งใหม่ๆให้ได้ฟังให้ได้รู้สึกกันอยากให้ติดตามไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็มี detail อีกหลาย detail ที่ยังไม่ได้ใส่ลงไปความคิดอีกหลายความคิดที่ผมคิดไว้แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะใส่ลงไปในงาน Zlave ด้วยเพื่อให้คนฟังได้ฟังอะไรใหม่ๆมันโอเคไหมมันชอบไหมก็ feedback กันมาได้ กลางรายการโดนดักควายต้องพูดสุภาพเลย
โอ้ยผมจริงๆผมอยากให้พี่แบบพูดหลุดอ่ะโห
ถ้าโทรมาตอนเที่ยงเนี่ยแน่นอน
อืม
บอกเลย
ขอบคุณพี่บาสมากนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก็
ได้ยินเสียงสดๆของ
พี่บาสเรียบร้อยนะฮะ
production ของเราไว้ตุ้ย
เออไม่ใช่ production นี่โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ของเราพี่บาสนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยถึงเวลาที่เราต้อง
โปรดิวเซอร์
challenge กันสักหน่อยละ
อ่าไม่มีไม่ได้เนอะของมันต้องมี
อ่า มี พอไม่มีมันรู้สึกแบบแปลกๆอ่ะแบบไม่มี
อ่ามันดูโหวงโหวงเวงเวงเคว้งเคว้งควางควาง
นะวันนี้เราอยากเล่นกีตาร์เหมือนเดิมไหม
ไม่ไม่เอาดีกว่า จะให้ทายใจกัน
ทายใจก็มา
หายใจด้วย
รู้ใจกันมากแค่ไหนเราอยากรู้มาก
ชนะชัวร์
ตอนนี้เราก็มีกระดาษกับการเรียบร้อยแล้วกติกาก็มีอยู่ว่าจะให้เราเล่นเกมทายใจทีมงานเขาตั้งคำถามขึ้นมาหนึ่งคำถามจะเป็นคำถามเกี่ยวกับตัวตูมหรือแซนก็ได้ก็จะให้เขียนคำตอบในกระดาษนี่แหละคำตอบเราตรงกันหรือใกล้เคียงกันอยู่ในเรื่องเดียวกันเนี่ยถือว่า
อ่า ก็คือ ก็คือได้หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
ตอบตรงกันได้หนึ่งคะแนนคำถามมีทั้งหมดกี่ข้อ
ใช่ สิบข้อครับมันค่อนข้าง
สิบ
hardcore เพราะว่าเขาแพ้เราไงมะขามอ่ะเขาแค้นอืมอร่อยเหลือเกินแล้วซาร่า
อ๋อ อืม เฉีย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
แต่เราเชื่อว่าความสามัคคีและความผูกพันนะ ของเพื่อนพ้อง อยู่กันมานานยังไงเราต้องรอดเพื่อน เราเชื่อใจนาย
เราต้องรอดไปด้วยกัน
อ่า ข้อที่หนึ่งนะ อันนี้เป็นของแซนไอดอลวงดนตรีร็อกสากลที่แซนชอบคือวงใด
เผลอๆโดนข้อแรกอ่ะ
ไม่โหดแน่ๆเลยวะโอเคหนึ่ง
จริงๆ
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
วันโอเคล็อก บอย
โอ๊ยอะไรวะบอกแล้ว แล้วสิ
กากบาทดิครับรออะไรอ่ะ
ต่อไปข้อสองเกี่ยวกับตูมนะ ตูมชอบศิลปินคนไหนในวง Avenged Sevenfold
ไม่รู้จักชื่อด้วย
อะตำแหน่งก็ได้อะ
ขอวิเคราะห์ก่อนนะมันเป็นนักร้องมันก็ต้องชอบนักร้องสิ อ่า
นักร้องไง ปิงปอง
ทำไมถึงคิดว่าเป็นนักร้อง
มันร้องนำก็ต้องน่าจะชอบนักร้องนำปะ
อันนี้เดาล้วนๆนะคะ
เดาล้วน
เฮ้ยแต่ถ้าไปถามวงอื่นเนี่ยอาจจะตอบเป็นมือกีตาร์ก็ได้นะ
ๆเออใช่
เราอยากทราบว่าเครื่องดื่มชนิดใดที่แซนชอบถือเข้ามากินบ่อยๆ
โอ้
โอ้โห
กาแฟ
กาแฟ
เฮ้ยมันง่ายจังเลยไปเนี่ย
ต่อไปเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้ตูมน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่กี่กิโลกรัม
เช็ดเคเหมือนเอากูมาฆ่ายังไงก็ไม่รู้เลย
ช่วงน้ำหนักได้ไหม
อ่ะช่วงน้ำหนัก
ถูกแบบว่าหนึ่งถึงห้าหกสิบถึงหกสิบห้าอะไรเงี้ย
แบบว่าหก อะไรอย่างงี้นี่ใบอยู่ใช่ไหม <laughs> ไม่น่าจะน้ำหนักเท่านั้น
<laughs> เปล่าเป็นน้ำหนักที่กูเคยผ่านมาแล้ว
<laughs> พร้อม
หนึ่งสองสาม
เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า
เย็ดเค
แล้วน้ำหนักเท่าไหร่
โอ้ก็เนี่ยแหละก็กูเฉลยอยู่นี่ไง ถูกเว้ย หนุก
ต่อไปเป็นของแซนนะแซนไม่ชอบใส่เสื้อสีอะไร หนึ่งสองสาม
ชมพู
ชมพู
ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้
ย
ยข้อที่หก
ข้อที่หกป่ะ
เป็นของตูม
เอาแล้ว
ผลไม้ชนิดใดที่ตูมไม่ชอบกิน
เยอะน่ะ
ไม่กูก็ไม่ชอบเยอะเหมือนกันนะแต่กูต้องคิดว่ากูไม่ชอบมากที่สุดคืออะไรวะ ไม่รู้เขียนถูกป่ะนะ
หนึ่ง
สองสามสละ
ทุเรียน
ทุเรียนกูชอบมาก
ทุเรียนกูชอบมาก
เลยเพื่อน
เอา
ที่หาย สละไม่ค่อยชอบมันเหม็นนะ
ก็มอนเซนเลยเนี่ย
กูผิดครับข้อนี้ผิด
สละเหม็นตรงไหน
หอมจะตายละมุนละมุน
เอาบางคนแม่งบอกทุเรียนยังเหม็นเลยอ่า
อ่าผิดสองข้อแล้ว
ข้อที่เจ็ด
อีกอีกสามข้อเราจะรอด
เป็นเรื่องของแซน ฟังให้ดีนะคะการ์ตูนเรื่องล่าสุดที่แซนดูคือเรื่องใด
แบงงอมแงม
งอมแงมเลยช่วงเนี้ย
หนึ่งสอง
สองสามโจโจ้โอ้เรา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 
โจโจ้ โอ้ ก็มันบ่นตลอดเวลาไปลาไปบันทำเพลงไหมพี่บัสเฮ้ยอยากดูโจโจ้ว่ะ
ตูมชอบนักร้องไทยคนไหนมากที่สุด
คือถ้าบอกเราร้องไทยอ่ะมีไม่คนหรอก
ไม่รู้ไงถ้าเมืองนอกพอตอบได้
ถ้ามันเมืองนอกมึงตอบได้แน่
ตอบได้แล้ว
พอรู้พอรู้แต่นักร้องใดเนี่ย
ร้องไทยอ่ะยากอยู่นะเว้ย
ใครอ่ะ อ่ะคนนี้ละกัน
พร้อมยัง
พร้อมไหมหนึ่งสองพามพี่แนท
เอาละเนอะ พี่เต๋าสวิต
เดโทส
พี่เต๋าสวิตมันเล็ดเว้ย
โอ้โห
ทำไมทำไมเป็นพี่แนฟอ่ะ
ไม่รู้เห็นชอบร้องเพลงไม่มีเธอบ่อยอะไรเลยเดาว่าน่ะอาจจะเป็นพี่แนบหรือเปล่า
อ่ะ
เอาจริงๆรู้สึกชอบพี่เต๋า
มากกว่า
อ่าคือส่วน
พี่แนบก็ชอบใช่ไหม
พี่แดบก็ชอบแต่คือไม่ใช่ไม่ชอบคือชอบเหมือนกันแต่คือรู้สึกว่าเราชอบพี่เต๋าด้วยในเรื่องของสไตล์การไว้ทรงผมการแต่งตัวแกด้วยไลฟ์สไตล์ของแก
โอ้ อ่า โอ้
ข้อที่เก้าเป็นเรื่องของแซน
ทีมงานเรานี้เอาเรื่องวะ
เอาเรื่องนะ
การท่องเที่ยวธรรมชาติแบบไหนที่แซนไม่ชอบ
แม่งไม่ชอบด้วยวะ มึงตอบดำน้ำนี่กูตีหน้าเลยที
<laughs> อ่ะหนึ่งสองปั๊บ
ภูเขา
ไม่มี ชอบหมดอะไรที่เป็นธรรมชาติจะชอบเที่ยวหมดเลย
ชอบหมดเลย
เออไปได้หมดอ่ะ
อืม
ไปได้หมดชอบ
ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยโค
อ่า <laughs> ไม่มี
ไม่ผิดไว้
อยากจะทราบว่าตูมชอบตัวละครตัวไหนในอาณาจักรมาเวลมากที่สุด
แม่งโคตรเยอะอะ
ก่อนเฉลยเนี่ยฮีโร่ตัวนั้นรวยไหม
โอ้ไม่รวย้
โอ ย
โอ้ยฆ่าพ่อด้วยอ่ะ
อุ้ย ชัดเลยอ่ะ
สตาร์ลอด
ไอรอนแมน <laughs> ยับ
คือคือที่ชอบสตาร์ลอดเพราะว่ามีความกวนตีนเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยเข้าขานะ
ก็ดูคำถามสิ
ผิดห้าคำถูกห้าคำ
ผิดห้า
เรียบร้อยเกมได้ไงเนี่ย
มอบ เกม
รักกันมากใช่ไหม
<laughs>
ก็ลงโทษกันเองแล้วกัน คุณต้องสวมหนังยางใส่หน้าปิดรายการ สวมให้กันเลย
ส่งให้กันด้วย
โอ้โหถอดแว่นกันไหม
คนละที
อ่ะมา
ใครเริ่มก่อน มึง มึงใส่ให้ครบห้าเลย
โอ้ยโอ้ย
อันนี้อีกอันหนึ่งนะ
อันหนึ่ง อันนี้ฮะอันนี้ฮะ ใส่ยากจังอะหัวโตเนี่ยสองเออต้องมีมุมหน่อย
กูหน้าเหมือนไอ้ตัวที่มันอยู่ในหลอดอะตอนนี้ความรู้สึกอะ
เออมุมนี้บ้าง
ไอ้ที่มันเป็นออกอะไอ้ที่หน้ามันเบี้ยวๆน่ะ
สาม มันเริ่มตึงๆแล้วใช่ไหม
กูหน้ากูเดฟเลยอะ
สี่
ไปไปไป
เอ้ย
อ่ะ อัตราค
ไอ้ตรงตาเนี่ยุ
ณ
เป็นที่หนึ่งนะฮะเสียงกูเปลี่ยนด้วย
เอ้ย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 จะไม่ให้ลืมตาเลยเหรอเฮ้ยมันจะ เอ วี ไปนะมันจะสิบแปดบวกไปนะแล้วค่าปากเนี่ยเฉียงเฉียงหน่อยก็ได้เออเฉียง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 เออเออ
เอาเสียงเสียงเสียง
เออเออมันตึงๆแล้วหน้า หน้ามันเริ่มคับๆแล้ว อ๋อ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 โอ้หูเริ่มชาแล้ว มันก็จะ
วันนี้ก็ขอสนุกเพียงเท่านี้นะครับก็คือเนื้อหารายการเราก็ได้รู้จักกับพี่บาสเรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้มากเลย
กับพวก กับพวกเราวง Zlave ในรายการ Can We Just Talk นะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมกันนะครับบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
ออกเลยปะ
เออมันเริ่มเราเริ่มชาแล้ว
เราได้ตึกๆกันนะ
มันเริ่มจะเตือนแล้วครับ
คือมันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่มันมีอ่ะ
เออ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
อ๋อ
โอ้
ตึง
มันตึงอ่ะคือไปลองอย่าไปลองเล่นนะอย่าเล่นเลยดีกว่าไปทายใจกันได้แต่อย่าแบบเอาหนังยางแบบ
เออ
แบบถ้าแบบพลาดอ่ะเมื่อกี้รู้สึกเลยถ้าถ้ามันกดลูกตานะตาจะบอดได้นะถ้าแบบ
เฮ้ย
ดันหลุดมือแบบเปี้ยมันดีดตรงตาอย่างเงี้ยเอ้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ควรไม่ควรเล่นไม่ควรทำตามนะครับ
ไม่ควรเล่นเพราะมันอันตรายไม่เอาอย่างงี้ ดีดแม่งไง ทีมงานแม่งสุดยอดอะ
เออ
หาสรรหาของเล่นนะ
เผลอๆเขาน่าเชื่อไหมเละ
นี่ขนาดยังไม่เละนะ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ